โอ้ใส่ไงอยู่
ตัวนี้มันตัวงาม
โอ้หางแดงเลย โอ้โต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 ได้รุ่นนี้ยักยี่สิบนี่ก็กินกุ้งหมดเลย
อืม ไปหาใส่ล่ะ
อยู่ในน้ำละ
<laughs> มือเอาผาหน่อยมาครับอืม จากโลนี่สามครับผมจัดไป
โอ้ใส่ไงใส่ไงเอ้ยมันออกได้แล้ว
เยี่ยมบอก <laughs> มือนี้ทุ่งหน่อย
แห้งบ่ได้เย็นอยู่เจ้าย้ำพีกนะ
เออ
จังหวะ
เอาครับมาเบิ่งมือนี้ก็
เนี่ยมีเย็นนะ
นี่แหละเนาะ
ฮะ
สามสามแล้วสามแล้ว
อ่ามึงเอ้ยตัวน้อยหลาย
ตรงนี้ทุ่งหน่อยจังหน่อยอยู่กับพ่อใหญ่หนุ่ย อีกเช่นเคยวันนี้ นะครับบรรยามบั้งลันผมออเดอร์เพิ่นไว้ครับ เพิ่นสิเฮ็ดให้ได้บ่ยี่สิบโลนี่ <laughs> นี่เที่ยวเที่ยวนี่ครับ แต่ว่าเหลืออีกสายนึงเตะ
ได้อีกสองหน่วย
สายนี้แล้วไป
บัว
เอา
เหลืออยู่ประมาณ
บ่บ่แล้วแต่เทเบิ่งก่อนครับ
มัน
นี่คนอยากดูนี่
ขั้นลบ มันลบไปลบมา
<laughs> ตาเมียงอยากดู
โอ้ลิ้นตัวนี้ไหม สิเฮ็ดใหม่อยู่ อืมใส่ใหญ่เติบอยู่
นี่ครับติ่นส่วนซานส่วนซานบ่เปิดไฟได้บ่ อ่ะเบิ่ง เหลือสองบั้งสุดท้าย
นี่นะเป็นการได้เลี้ยงเมียน้อยได้บ่เนี่ย
โลกว่าแล้วแหละ เออเอา
บ่แม่นสองสิ
เมียใหญ่เบิ่งอยู่เด้อเมียใหญ่น่ะ
เออเบิ่งกระทั่ง ให้ไปตลอด
<laughs> เขา คอมเมนต์อยู่น่ะ
ยามมัน ตัวบ่ใหญ่
<laughs> งามเลย
โอเคครับผม
เอา ครับผม
ไปต่อ
นี่ครับผลงานยังเหลืออีกอยู่ใช่ไหม
เหลืออีกประมาณ
เอาไปใส่ไว้ก่อนครับมัดดีๆ มัดก่อนทีล่ะ
หัววางลงเลย
เอาเดี๋ยว
จบ
เอานะครับอันนี้ส่วนหนึ่งพี่น้องผมมาสวยโพด
ไป เบหมานออกเบอร์นี่
<laughs> นานอยู่
หมานจังไดเบิ่งบ้างเนี่ย
เอานะครับเดี๋ยวตอนสุดท้ายคอยไปเบิ่งน้ำกัน ตาเมียงได้อะไรตาเมียงได้หนูกี่ตัว
ได้หนูเลยมื้อนี้
เอาก็เห็นอยู่ทั้งตะแกรง
บ่มื้อนี้บ่ถือกัน
ย้ำไปว่าแม่นหนู ว่าแม่นได้หนูตาเมียงเนี่ย โอ้ลูกหินเต็มรถเลย สายสายใดปะเนี่ย
เบิดแล้ว ฮะ
บ่พยนี่พุ่นดิ
มันชัดเอารอดเลย
มันนี่มันหกอยู่เตะ
จางอู้หูอยู่นี่
มันหกอยู่เตะ
บ่มันอยู่กับต่อ
อยู่กับต่อต้องใส่กลับ
มันมองห่างมองห่างไปมีเนาะไปเมียง
ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง ต่อครับ
สั้นสั้นเนี่ยข่อยว่าบ่เดี๋ยว
ฮะพี่น้องครับ <laughs> มาพอก่อนล่ะเด้อ เพิ่นต้องขี่อ้อมครับแต่ว่ารถผมนี่ ต้องลงมานี่เลยครับมาได้ จะจัดการให้เพิ่นก่อน ใช่ไหมนี่ โอ้ โอ้ยมีเลยครับพอด บักยักษ์ไงพี่น้อง บักยักษ์ไง พอดจับบังแรกมีเลยบักไงเลยครับ อืม ถึงเปีย เบิ่งวิธีมันใส่พี่น้อง ข้างๆเลยครับ เน้นเอาตายเลย นี่บัวลังนี่ เอาไม่บ่เข้าครับ ปึ๊บ ไม่เข้า เป็นว่าหนูอยู่นี่วะ อันนี้ก็ว่าเอาใช้แบบเอาตายอ่ะ <laughs> โอ้เบาสีหลังละเด้อพ่อใหญ่หนุ่ยเอ้ย <laughs> สีละ ว่าหนูอยู่ อยู่บ่เยอะ โอ้ห้องกินหอย หลังห้าว่าไง โอ้บ่มี มีอยู่ หลังหก หลังหกหลังหก นี่วันที่ ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยตัวอะไรวะ ยี่สิบแปดธันวาครับ อ้าว บังเดียวเห็นเขาบังเดียว อะไรวะ แหม เขาบังเดียวอีหลี โอ้ พ่อใหญ่หนึ่งเอ้ยเอาบังเดียว <laughs> กินบ้างเนี่ย อืม สิบกว่าลังแล้วครับ พ่อใหญ่หนุ่ยครับ สิบกว่าลังแล้วครับ <laughs> เข้าบังแรกบังเดียวเท่านั้น โอ้โห ไปได้เบิด อุ้ยคุยหนู คุยหนูก็ตะไคร้เก่าแล้วมั้ง เขาไปกินเบิดแล้วล่ะ อู้แต่หูนี่บอกเขาครับ หึ เสียงอะไร เดี๋ยว ต้องเจอหน้าแรงครับผม ถามปีใหม่ไปก่อนเนาะ ไม่เข้าเหมือนกัน ห้อย เอาครับ ไปหน่อยเอ้ย ยามให้แล้วเด้อ <laughs> บ่ถือ ไม่มาตามนั้นเลย โอ้โห นี่ครับนี่หนุ่ยเอ้ย จะเมื่อยเถอะเนาะ มีไหมอยู่เนี่ย โอ้บ่มีครับ ไอ้หนุ่ยบ่มีอีหลี ไอ้หนุ่ย หมดแล้ว จะมืดแล้วครับคุณสั้นสับลาบอยู่ <laughs> ป๊าดถือบังเดียวพี่น้อง เหลือจะเชื่อคุณกำลังมาครับ อืม เอา สาธิตเบิ่งพี่น้อง นี่เป็นหยัง ถือปลาไหลมันดูดครับ นี่ถือบังนี่บังเดียว คักบ่ เทครับ ยาไม่แล้วนี่ <laughs> บังนี่ <laughs>
ใส่แล้ว
โอ้ยครับเอียนได้มือเนี่ย
เย็นเลย โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่ใหญ่อยู่
ตัวนี้มันตัวงาม
โอ้หางแดงเลย โอ้โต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 ได้รุ่นนี้ยักยี่สิบนี่ก็กินกุ้งเลยเด้
อืม ไปหาใส่ล่ะ
อยู่ในน้ำละ
<laughs> มือเอาผาหน่อยมาครับอืม จากโลนี่สามแล้วนี่โอ้ยสอง อย่าอย่าบอกให้เพื่อนดีใจ
ยังบ่ได้เย็นอยู่
<laughs> ยังจะบ่ได้เอียนอยู่ ใส่ที่แปดอันเข้าอันเดียวครับผมย้ำให้ว่าเนี่ย
โอ้ตัวนี้ใส่ใหญ่
โอ้สามตัวสุดท้ายนี่คือคักแท้วะ
เหลืองมือหุ่ยเด้
พี่น้องครับ
เอาวางลงเหรอ
เอาวางกับวางเอา นี่ครับ เอา เปิดแบงซี่ละบ่มีหูให้ไหลออกดอก โอ้ อารมณ์สุนที่ครับ
ตุ๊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 
ใส่อยู่นี่ พอยี่สิบเทื่อไปเนี่ย
บ่เคยใส่เกียร์สามเลย
บ่แม่นหมายถึงว่านับเป็นมือไหม
บ่เลี้ยวหัวตะมา
นี่ครับปลาไหลเราวันนี้ ไม่ได้ตามออเดอร์นะครับเนี่ย ไม่ได้ตามออเดอร์ แต่ประมาณสามโลแล้วครับตอนนี้เออนั่น โอ้ตัวมันขึ้นแน่นดีเลยวะ ฮึบ อืม
เจ้า ใจลืมเจ้า
หลังปีใหม่ไปใส่บ่เนี่ยไปขอนแก่น
เอาไปดอก
บ่ไป
ถ้าจะไปใส่
แล้วไปเรื่องนั้นอุ้ยปลาไหลเพียกบ่เนี่ย
โอ้ยจัก
โอ้ย
ให้มันเปลี่ยวงั้นเมื่อวานถึงจะพักกันตั้งได้บุไปเห็นโทรมาจังเลย
จับตัวนี้แน่เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไหลดอน
ไอ้ปลาไหลดอน นี่ดอนครับดอน
โอ
สูตร้จับปลาไหลเด้อพี่น้อง ต้องใส่อันนี้เนาะจับหญ้ามา
ใส่เพียง ของแห้งต้องใส่ของแห้งอ่ะ
เออของแห้งครับปลาหมึกแห้งจังซี่
ประมาณนี้แหละครับผมมื้อเนี่ย
เออ
พอได้อยากพอได้เลี้ยงเมียน้อยไป
เอาให้เราเอาสินะ <laughs> ใส่อีกครั้งหนึ่ง มีตัวบิ๊กบ่ทางนี้
หากินยากโพด บ่คือปีไก่เด้อคนตุ่มก็หลาย
เอาเอาหันทางเก่าละ เอานี้ครับพี่น้องผลงานวันนี้ครับผมสำหรับพ่อใหญ่หนุ่ย
ประมาณสี่สี่โลนี่ล่ะ
เช่นเคย เอิ้นคนมาหาว่ามีคนมาหาเลยครับ <laughs> สี่โลได้ครับนี่
อาสิจ้างสาวซ้ำน้อยมายามน้ำอยู่จักมื้ออยู่ นุ่งกระโปรงเหียนๆเด้อครับเด้อ มายามตุ่มก็พ่อใหญ่หน่วยนุ่งกระโปรงเหียนๆว่าหั่น บ่บายดอกบังอ่ะสิบายอัน ดากสาวซ้ำน้อยพุ่นน่ะ
นี่ครับผม เอานะครับจะ ขายเหมือนครับอยู่นี่ของผมเหมือนเด้ผมจองไว้แล้ว <laughs> นะครับบ่ต้องถามว่าจักบาทช่วงเทศกาลนี่เพราะยายหนุ่ยบ่บอกดอกนะครับ
ตัวนี้ ใส่ใหญ่อยู่
นี่ครับมีตัวใหญ่
อืมกิโลสองร้อยครับผม
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าท่านบอกนะ
อืมบ่บอกไปโลด
เออ
สองร้อยเมื่อวานนี่ไปแทงปลาไหลได้สิบแปดโล
อ่า เอ้ยแทงกับมี
อันนี้แทงมักแทงคนมักแทง
เอาอีกแล้ว แทงกับแทงกับแทงกับเดทแทงครับพี่น้องเออ
แทงก็ได้สิบแปดโลทั้งเบิดเอาไปส่งเพิ่นแล้วมีแต่ใส่ไง
อ่า ครับตัวแทงนี่มันสิถือส่วนมากมันถือตัวใหญ่
เนี่ยแทงอยู่ใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาอันนี้บ่เขาสูบดิ
เขาบ่สูบมันอยู่ให้นะเนี่ยมันเป็นดินสมองเป็นสางแข้งเขานั่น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 มงฝากทุ่งผืนเป็น
อ่า อ่า อ่า
กกวานั่นนั่นนั่นกกเดี๋ยว
ครับผม
นี่ที่ไปเบิ่งอยู่
เซียนปลาไหลของแท้ครับผมถึงแทงถึงดักถึง ผัดถึงเห็ดทุกแนวครับผมเกี่ยวกับปลาไหล
เบิดบ้านมีผู้เดียวนะครับ
ทักมาได้ครับ <laughs> ติดต่อมาได้ถ้าอยากได้ปลาไหลแต่อยู่ใกล้กับมาครับมายามกันได้ เออผู้ใดก็ได้นะครับอำเภอพุทไธสงตำบลมะเฟืองบ้านส้มกบพี่น้อง นะครับเอาคลิปนี้สิได้ลำลาพี่น้องไปแล้วครับผมเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเนาะสามโลได้อยู่นะครับเฉียดซีอยู่ เนาะ ก็
ประมาณสามกลัวกลัว
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ต้อนรับปีใหม่
อ่า นะครับขับรถขับลากลับบ้านก็ขอให้รอดปลอดภัยพี่น้อง ฉลองปีใหม่มวนๆเจอกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้น้ำกดติดตามไว้น้ำครับผม อ่า ยังล่ะสุดเด
น้ำมันแห้ง
อันนี้คือเบาลงนี่
อืม
ปลาไหลหน่อยนี่
มันไปเลยหน่อย นั่นน้ำท่วมอยู่หั่น
เออ เอาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นี่แหละเขาใส่บ่วงบ่ได้มันแฝน